ไปอาหารเช้าก็จะมีทอดไก่ แกงเห็ดต้มปลา อาหารเช้า
Spicy.
ต้มปลาแซ่บดี
ฮะ ตู้เดียวละตู้เย็นละอยู่ฝาตู้เย็นน่ะ
สมอำลำดี
สมไม่ห่วยแต่มันไม่สมอำลำที่ไหนวะ
เดี๋ยวว่าผิดดิ แล้วมันเป็นอำลำสมมันไม่ห่วยเลยนะ
สมไม่ห่วย
โอ้มันไม่ได้พูดโดนเนาะ สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ Thai living in Guam USA ค่ะติโจสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครั
เออโอเค
บ
<laughs> ตอนนี้ก็มาอยู่บุรีรัมย์แล้วนะคะ ทุกคนมาเปิดคลิปกับทุกคนอยู่ที่บุรีรัมย์เถียงนาน้อยอยู่บ้านพี่สาวนี่พี่สาวกำลังทำกับข้าวนะคะนู่นกำลังทำกับข้าวอาหารเช้าตอนเช้า ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เราจะพาทุกคนไปดูสวน ที่สวนปลูกยูคาลิปตัสนะคะเพิ่งลง ทีนี้ก็เลยจะพาตาโจไปดูสวน ว่าปลูกยูคาแล้วเป็นยังไงบ้างตอนนี้เราก็จะไปสวนกันนะคะทุกคนไปรถเราก็พร้อมตอนนี้ว่ารถตอนนี้รถเบนซ์ของเรากำลังจะออกนะคะ ทุกคนรถเบนซ์รถเบนซ์รถเบนซ์ลุงไพกำลังจะออกแล้วเราจะขึ้นรถเบนซ์กันไปเดี๋ยวไปทุกคนไปเที่ยวสวนกันค่ะไป
มาเนี่ยแล้วโทรศัพท์เดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์พูดด้วย
ไปไป
ไม่
เออไปเราก็จะไปสวนกันนะคะ
Hey, no seat belt.
แล้วมาทำมาแล้วมา
เดินทาง
เราไปแล้วแต่
ไปลงไปเราก็จะออกเดินทางไปแล้ว เราก็มาถึงสวนแล้วนะคะทุกคน
That can go in Guam?
เราก็จะมาดูสวนของเรากัน อันนี้ปลูกต้นยูคาไว้ ฮะ โอ้ย that's a mushroom, honey one. You want to see mushroom? เห็ดอิหยัง โอ้ เห็ดปวก See, that's a mushroom. โอ้ เห็ดปวก มาเจอเห็ดปวก นี่
That's a ugly mushroom, man.
It's old, that's why.
ยังไม่เป็นเย็น
อ๋อ This way here. Don't step on the plant. เออ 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 มดแดงกัดเราด้วยป่ะ Okay, so we go look the farm ไป เราก็จะมาชมสวนต้นยูคาของเราก็ยังเล็กอยู่นะคะทุกคน นี่
This the plant?
ใช่ yeah. อีก 3 ปีเราเจอกัน ใช่ So
That the plant?
ใช่ Yeah, that's a plant. See, look at ลุงไพ already big. See for them, they
I don't see it.
There's one there. They plant for, I think หังเจ้าปลูกจักเดือนแล้วนะ คือใหญ่ไวแท้ซั่น
มัน
เออ ต้นสูงแล้วแหม หังเจ้าแหม สูงส่ำแอวแล้วแหม อ๋อ So now this one is make more money. That's why they plant this one right now.
มาอย่างดีเนาะ เขาใส่ของทงอ่ะ
เออ <laughs> โอ้ ของลุงไพตัวนี้ This one, see, honey, one. It's already big, so that's how it look like. If big, it look like
There's nothing on it, the leaves.
Yeah, that's why they produce like this. นี่ นี่ของลุงไพต้นใหญ่แล้ว
There's nothing but leaves.
When they sell, they sell here, right? When it's big, they cut this one for sale. แล้วถามว่าสิขายหม่องไหนมัน
ฮะ
แล้วว่าสิขายหม่องไหนมันก็เห็นแต่ใบ
โอ้ อีก 3 ปี
เออ 3 years.
3 years? เออ มาเลย
<laughs>
พอดี พอดี เกษียณพอดีวะ
เออ
มาตัดพอดีวะ
เออ อ่าฮะ
พยายามเอาอยู่เนี่ย ก็ลูกเขาไปนอกซ้ำ
ไผเพิ่นสิขาย
นี่
สิขาย
ตะกี้ลาวสิขาย
อ๋อ บัดนี้เซาขายแล้ว
บัดนี้ลูกลาวก็เลยได้ไปนอก
ลาวก็เลยเซาขาย
แม่น แต่ว่าโอนให้ลูกแล้ว
This seed?
แล้วมาปลูกไหน คือปลูกต้น
ปลูกต้น ปลูกต้น
It's already planted. When they bought already, then they sell like this, and you just buy that.
And then they
1 baht for each. นี่ 1 baht each. แต่ว่ามันก็ใหญ่ไวอยู่เด้อเนาะ เออ เจ้าปลูกบ่เท่าใดใหญ่ล่ะ
เดี๋ยวไปว่าจะมาไถ ขับมาตั้งกี่ต้นน่ะ
They don't do watermelon plant?
แล้วว่าบ่ปลูกบักแตงโมติแล้วป่ะ
แตงโมมันเป็นดินมันหลาย
Oh, no, it's not good to plant.
ดินมันเนี่ยปลูกยากที่ยังไง
เตี้ย
เอาผงขาวมาหว่านก็
อ๋อ
Huh?
He says it's not good because too much
Too wet?
No, the bug in the bottom eat all the watermelon or the whatever they plant. ไป เราก็จะกลับบ้านกัน You have to give out to him the way he know where to plant เนี่ย You hear that? Not right now.
มันยังไง
ต้นมหาเขือนะ ไป ไป เราก็จะกลับบ้านกันแล้ว Later.
เออ เดี๋ยว
I know this for our land. But you have to put it first in a pot. And so you can plant it.
ไป ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน ไปชมสวนมาตะกี้เนี่ย หลานสาวปลูกต้นยูคาให้ก็เลยไปดูว่ามันเป็นยังไง มาถึงเมืองไทยแล้วก็จะไปชมสวนมั่งอะไรมั่งประมาณนี้นะคะทุกคน ไป เราก็จะมากินอาหารเช้ากันนะคะ ไปดูว่าป้าริมมีอาหารเช้าอะไรมั่งวันนี้ ไป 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 อันนี้แกงเห็ด แกงเห็ดอะไร เห็ดรวมเหรอ อ๋อ ก็แกงเห็ดรวม มาเมืองไทยได้กินแกงเห็ดนะคะ แกงเห็ดรวม แม่ครัวของเรา ผู้ใด
กินแกงเห็ดต้มปลา
อ๋อ นี่ แกงเห็ดต้มปลา หน้าฝนได้กินแกง อ๋อ อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาฮอดหมู่บ้านนี่ ยามมื้อบ่ายๆ เออ ยามบ่าย ยามมื้อแลง ปาท่องโก๋มาแต่ไสวะน่ะ
ซื้อมาแต่ไส
เพียเราไปซื้อ
ติ
กินปาท่องโก๋ กินปาท่องโก๋แต่ไสวะน่ะ อ่าฮะ อาหาร
ต้มปลา แซ่บ วะเจ๊ ต้มปลากับแกงเห็ด
ต้มปลาแกงเห็ด อันว่ามาบ้านมาเมืองไทยก็ต้องกินต้มปลาแกงเห็ดตั๊วเนาะ เออ ลองปาท่องโก๋
บอกเพิ่นไว้รถอันเดียว
เอามาขายซุมื้อ
That's good when it's very hot.
Yeah.
They don't make it very hot.
ฮ้อนๆ ก็แซ่บนะ
มันเย็นแล้ว
มันเย็นแล้ว
ก็จะไปตี 3
เดี๋ยวก็ตายย้ำเนาะ
เดี๋ยวก็จะมาเปลี่ยนออกเป็นตัวเป็นตนเนาะ
ไปอาหารเช้าก็จะมีทอดไก่ แกงเห็ด ต้มปลา อาหารเช้า
Spicy. What's that? What's spicy
ข้าวเหนียว
again?
เผ็ด พริก พริก
ก้อนถูก
หวานนี่ว่าสิ
ทอด เรือมาแล้ว
กินข้าว กินข้าว ไอ้ทิน สวัสดีค่ะ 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 อันนี้สวัสดีค่ะ ไอ้ไมค์คาซิน
สวัสดีค่ะ
อ๋อ เมื่อวานนี่ มาฮอดเมื่อวานนี่ เอามาแลงค่ำๆ สิไปไสน่ะ หาซะ
เอาไปเถาะ ไปโอนนั่นเนาะ
เอาก็สิไปโอนอยู่
มันก็เย็นอยู่เนี่ย
โอ้ย ฟังเลยโจ๊ก
มันจะแก้แล้วผม
บ่ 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 บ่กิน กำลังเป็นหวัดอยู่
เบียร์ไหม
เอากิน มันกินแก้หวัดได้ละเธอ พวกแอลกอฮอล์
เบียร์ไหม เบียร์
กินอยู่เบียร์
เดี๋ยวไป
เอาเงินมา
ไว้ตู้เย็น
บูมีเบียร์
เมื่อคืนเขากินกันจะว่า 10 ขวด เมาแอะ เมาแอะ
ป๊าด ก็บ่ส่งซิกเอิ้นข่อยแล้วเนาะ
มีอยู่สองคน
ขวบมือ
เนี่ยกินสองคนแต่อ้วนกับปลาลิม
เอิ้นหลายว่า
ขวบมือบ่มาเนาะ
คือฝาตู้เย็น
มันเปิดแล้วก็มีเธอ
บ่เปิดเลย เปิดเลย
บ่อยากเอารถ
ต้มปลาแซ่บดี
ฮะ ตู้เดียวล่ะ ตู้เย็นล่ะ อยู่ฝาตู้เย็นน่ะ
ส้มอำลำดี
ส้มห่วยๆ แต่มันก็ส้มอำลำนี่ไงวะ
เดี๋ยวว่าผิดดิ มันเป็นอำลำส้ม มันไม่ห่วยเลยนะ
ส้มห่วยๆ
อ๋อ มันไม่ได้พูดโดนเนาะ ส้มห่วยๆ มันไม่ส้มอำลำ <laughs> มันไม่ได้พูดโดนเนาะ มันก็ลืมเนาะ
อยากจะกินเบียร์ดีบ่ค่อยดิ
เอาบ่กิน
เราบ่ค่อยกินเนาะ แต่ว่าคันมีหมู่ก็พอเตรียมแกมหมู่ได้อยู่
โอ้ อันพี่อ้ายน่ะ
พี่อ้ายนั่น
กิน บ่กินได้เตียไปแล้ว ของก็กินไปนะมื้อคืน
แค่กินเดือนเบิดเนี่ย เบิดเนี่ย เบิดเนี่ยอยู่แค่ตู้เย็นหรอ
คักเนาะ
มีฮอดเห็ดปอบกัน
มาอันเว้าให้เมียฟัง
เห็ดตะเพาะ เห็ดเพาะ
คือแล้ว
เพาะเฒ่า
นั่นนะเก้าอี้ไหม
เนาะ เบิดแล้ว
เนื้อผู้เห็นเบิดเลย
เอาเนื้อเอาเบียร์เบิดไหม
อันนี้กินก็บ่ได้เลยเบิดอยู่นี่
เอามันเปิดไปแล้วแหม
เจ้าเปิดไปแล้วสิ
ผู้ใดสนับเปิดไว้อะ
พี่อ้ายเจ้า
ไปเลี้ยงมาก
เรียกมาเป็นยังไงว่า มันมากินกาแฟดำ
สิพอแล้ว ไข่มาใส่หม้อ ย่างออกมาปั๊บต้มแล้ว
เพิ่นซื้อมาแต่โลตัส เพิ่นว่ามื้ออื่นให้กินไข่ต้มแล้วว่าจั่งซี้
ได้กินแล้วเด็กมันมื้อน่ะ
กินแล้ว ปลาเหลี่ยมแล้วต้มมาแล้ว